จากคอมเมนต์นี้นะครับก็คือผมจะสอนมาโครตัวของ Anime Ranger X นะครับผมในคลิปนี้นะครับผม TARLO เองนะครับก็จะมาสอนมาโครเกี่ยวกับตัวเอ่อเกี่ยวกับตัวเกมของ Anime Ranger X นะครับผมโดยทั้งสองเอ่อตัวการมาโครเนี่ยผมจะใช้ทั้งหมด สอง โปรแกรมในการมาโครนะโดยปกติแล้วนะครับ อย่างแรกนะผมจะใช้ตัวของโปรแกรมนี้ ชื่อว่า Tiny Task นะครับผมอันนี้ผมจะไม่สอนโหลดนะทุกคนก็ไปโหลดกันเอง search ชื่อเอานะครับ ก็จะใช้ในการมาโครโดยที่แบบเขาบังคับหน้าจอเราประมาณนั้นเหมือนเราบังคับยังไง มันก็จะบังคับอย่างนั้นนะครับผมโดยประมาณนี้นะ ผมจะใช้ตัวโปรแกรมนี้ในการมาโครนั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวผมจะใช้จะเริ่มมาโครในตัวของ boss event แล้วกันเพราะว่าผมจะฟาร์มใน boss event เนาะเราก็กด play ไปเลยนะครับผมอ่ะพอเราเข้ามาใช่ไหมเรากดโหวตไปนะครับ แล้วก็ปล่อยหรือเล่นปล่อยให้เล่นจบไปเลยก็ได้ แล้วก็กดตัว T อันนี้ไว้ เราเล่นจบไปทีหนึ่งเลยโอเคครับ พอเราเล่นจบใช่ไหม เราจะเริ่มตั้งค่าตัวของ Tiny Task กันนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมซ้ายบนให้แล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ speed ที่ผมจะใช้จะเป็น Play Speed หนึ่งนะครับ โดย auto อยู่แล้วไม่ได้มีปรับอะไรมากมายเนาะ กด continue playback ไว้ครับ เพื่อให้มันสามารถเราจะได้แบบกด play แล้วมันกดต่อเนื่องไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะติ๊กไว้นะ ส่วน Record ผมจะตั้งเป็น Control Shift Alternate R ไว้นะครับ เวลา Record นะ แต่ก็จริงๆ เราจะไม่กดตามนี้แหละ เราจะกด Record เองนะครับผมส่วน playback เราจะใช้ เอฟ แปด ในการกดเริ่มเริ่มเล่น play ตัวของที่เรา record ไว้หรือที่เราบันทึกไว้นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ setting ก็จะประมาณนี้ ติ๊ก always on top ไว้ show capture แล้วก็ default toolbar อันนี้แค่นี้พอเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เราจะเริ่มมาโครโดยการที่เราจะกดตรงคำว่า rec นะครับผมหรือ record นั่นเองที่มันย่อมาเนอะก็กดไปปุ๊บใช่ไหมเราเล่นเหมือนปกติเลยกด retry ครับรัวๆแค่นี้เลยครับ แล้วก็ด้านข้างที่เราเปิดไว้นะครับ เราก็จะมากดอัปเกรดปุ๊บประมาณนี้นะครับผมก็เอาวนไปปุ๊บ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 แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ไปกดปิด record นะครับผมแค่นี้ การ record ทั้งหมดก็จะเสร็จนะครับผม เราจะสามารถเซฟก็ได้นะครับผม เซฟไว้ที่ไฟล์ที่เราจะเซตอย่างอ่ะ anime R X นะครับผม ก็จะประมาณนี้ผมอาจจะเซฟไว้อย่างนี้นะ อ่ะเซฟไว้นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ พอเราจะเริ่ม replay ที่เราสร้างไว้นะครับ เราก็ใช้ เอฟ แปด ตามที่ผมบอกเนอะก็คือที่เราตั้งคีย์ไว้ playback hotkey นะจะเป็น เอฟ แปด เนอะก็จะใช้ตัวนี้ แล้วเราก็กด เอฟ แปด ปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำตามที่เรา record ไว้นั่นเองนะครับ ผมกด replay ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเออต้องมากดอัปเกรดนะ ก็กดอัปเกรด อัปเกรด แล้วก็อัปเกรด อันนี้ก็คือจบ replay คือจบแล้ว เราก็แค่รอ แล้วก็ให้มันเล่นเล่นให้เลยนะครับผม อันนี้คือวิธีแรกที่ผมใช้ในการ เอ เอฟ เค นะสำหรับตัวของโปรแกรม Tiny Task นะครับ พอเราจะกดยกเลิกนะครับ เราก็แค่กด เอฟ แปด อีกทีเพื่อยกเลิกนะครับ เวลาเราแบบกลับมาเล่นเองหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะเซฟไว้ประมาณนี้นั่นเองนะ ส่วนต่อไปจะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ Mumu Player นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวของ Emulator ในการเล่นเกมพวกแนวโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นนั่นเอง โดยผมจะใช้ตัวของ Emu เอ Mumu นี่แหละในการ เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะ โอเคครับ พอเราเข้ามาตัวของตัวโปรแกรม Mumu นะ ที่ผมเข้าเกมมา ผมก็จะกด Word เหมือนเดิม แล้วก็ให้มันเริ่มเล่นเองเหมือนปกตินะครับ โดยที่เราจะเปิดทีมไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเริ่มตรงนี้ครับ ก็คือเราจะเริ่มเซตปุ่มนั่นเองนะครับ โดยที่เราจะกดที่รูปคีย์บอร์ดด้านขวาบนเนาะ แล้วก็กดที่ edit อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดอะไรให้หมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเซตใหม่เลย ปึ๊บ แล้วก็อ่ะตัว R ทิ้ง อันนี้ผมจะเซตไว้นะครับ ก็คือด้านซ้ายล่างจะเป็นตัวของการเดิน อันนี้ผมว่าเวลาแบบเราเดินอะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายขึ้นนะ เซตตรงกลางเป็นตัว O ผมเซตตัว O ไว้ก็เพราะว่ามาเวลาเราแบบเราได้ของรางวัลอะไรเงี้ยผมจะกด O ซ้ำๆประมาณนั้นนะครับผม อย่างแรกอย่างที่ผมบอกไปเราเปิดด้านข้าง teammate เนาะ เราก็จะเลือกอัปเกรดสามตัวบนเท่านั้นนะครับผมก็อ่ะอ่ะอัพไปครับหนึ่งจากเซตคีย์ไหนก็ได้นะเอาที่เราถนัด อันนี้เป็นสองส่วนอันนี้เป็นสามนะครับผม แล้วเราก็เซฟไว้ประมาณนี้ แล้วเราก็รอให้เกมมันอัปเดตไปนะครับไอ้เกมมันเล่นจนจบไปนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดด้วยมือไปเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเราลองกดเองด้วยนะว่ามันติดหรือเปล่าอ่ะ O อันนี้ผมติด W S D ผมติดอ่ะผมจะไปยืนตรงที่มันเล่นง่ายๆแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะโอเคครับ พอเราเริ่มเล่นจบใช่ไหมเราก็เริ่มเซตคีย์คีย์หนึ่งนะครับ ก็คือตัวอย่าง retry ซึ่งผมจะตั้งไว้ก็คือตัว R นะครับผมเป็นตัว R นะ แล้วกดเซฟเหมือนเดิมครับ ด้านขวาบน พอถึงตรงนี้เราจะเริ่มเซตมาเออเราจะเริ่ม macro เลยนะครับ ก็คือเรากดที่ลูกศรด้านขวาบนนะครับผมกดที่ลูกศรนะ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่คำว่า Operation Recorder นะครับ ที่เป็นรูปเมาส์พร้อมกับรูป Play นั่นเองนะ กดเข้าไปปุ๊บ โปรแกรมตัวของ Operation Recorder ก็จะขึ้นมานะครับผม โดยที่เราจะกด Create ตรงนี้นะครับ ในการเริ่ม Record นะครับ พอเรากดปุ๊บ เห็นไหม อันนี้หน้าจอมันจะเล็กเองนะ ผมขออภัย อ่ะ มันจะขึ้นด้านขวาบนใช่ไหมให้เริ่ม Record แล้วเริ่มกดตามนี้เลยครับ กด Record ก็คือกดตามปุ่มที่เราจะตั้งการเอ้ยต้องการที่จะกดโนก็คือกดตัว R รัวๆนะครับผม มันก็จะเริ่ม match ให้เนอะแล้วเราก็เริ่มอัปเกรดครับ อ่ะ เลขหนึ่งที่ผมเซตไว้นะ เลขสอง แล้วก็เลขสาม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะมีตัว O บ้างเพราะผมไว้แบบกดอัปเกรด เวลาแบบเหมือนได้ของรางวัลแล้วเราจะใช้เนาะประมาณนั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถกด stop ด้านขวาบนได้เลยนะครับ stop record นะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะ ก็จะกดปิดไปเลย อ่ะ แล้วเราก็ set key อ่าเซตตัวตั้งชื่อไว้เลยอะไรก็ได้ อ่าเดี๋ยวผม R E X A R A X R A R R เอ้ย A R X เออ นั่นแหละ กดเซฟไปครับ แล้วก็จะได้ตัวของ macro เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเรากด play ปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเริ่มกด macro ให้เราเหมือนเดิมเลย อ่าเดี๋ยวผมจะดูให้ อ่ะ มันก็จะกดตัว R ใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไป กดหรือยัง อ่ะ เห็นไหมมันจะเริ่มกดละ เรา delay นิดนึงเนาะ แล้วก็เริ่มอัปเกรด อันนี้ผมบอกไป อ่า อัปเกรดที่หนึ่ง อัปเกรดที่สอง แล้วก็อัปเกรดสาม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกดตัว O ที่ผมบอกไป มันก็จะเริ่มกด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  พอเราจบ macro นะครับ มันก็จะ stop ให้ทันที แต่นี้ผมขอกดเองแล้วกัน เราจะมาเซตต่อเนื่องนะครับ ก็คือเราจะกดที่ฟันเฟือง macro ที่เราเซตไว้นั่นเองนะครับ ก็กดตั้งค่าไปใช่ไหม เราจะต้องเลือกตัวของ Infinity Loop until manual stop นะครับผม เพื่อให้มันสามารถ run ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ก็คือพอจบ macro แรกปุ๊บ macro สองต่อเลย macro สอง สองเสร็จปุ๊บก็สาม สามแล้วก็สี่ สี่แล้วก็ห้า วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ loop internal ไอ interval เนี่ย อันเนี้ยจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ มันคือการ delay ในการเริ่มเล่น macro ใหม่นั่นเองนะครับผม ส่วน setting speed ตัวของ speed setting เนี่ย จะตั้งก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะไม่ตั้งเพราะว่ามันจะมันจะได้แบบไม่ต้อง run อะไรเร็วขนาดนั้นนะ เพราะว่าสุดท้ายเราจะวนแค่กด retry แล้วก็อัปเกรดแค่นั้นนะครับผม อันนี้ผมก็เซตแค่ตัวของ infinity loop นะครับผม ก็จะประมาณนี้ พอเราเสร็จเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถกด play ได้เลยนั่นเองนะครับผม มันก็จะเริ่ม run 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 อะไรให้ปกติเลยนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเซต macro สำหรับ สอง โปรแกรมนี้ ถ้าเกิดโปรแกรมอื่นเราก็ลอง adjust หรือปรับแต่ง หรือลองคิดว่ามันเออประมาณนี้เราจะได้ยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการ macro ตัวของ Anime อ่า Ranger X นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อไม่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ ทุกคนสวัสดีครับ